โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนอวิธีการ ติดตั้งตัว Dayzsalauncher นะครับ เพื่อที่ เราจะสามารถที่จะโหลด mod ค้นหาเซิร์ฟไทย มันมีคนถามนะครับว่าแบบ เราจะเข้าเซิร์ฟไทยยังไงอะไรยังไง เดี๋ยว โอเค ขั้นตอนแรกเราไป Google แล้วก็ไป search คำว่า DayZ DayZ อ่า Launcher นี่นะครับ Dayzsalauncher แล้วก็เข้าเว็บนี้เลย ลิงก์ตัวแรก แล้วก็ กดคำว่าดาวน์โหลดโหลดมา โอเค อันนี้ผมโหลดแล้ว กดโหลดไป นี่ผมโหลดใส่เดสก์ท็อปเลยนะ โอเค ดาวน์โหลด โอเค แป๊บเดียว โอเค พับไป แล้วก็ มันจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ก็เป็น setup Dayzsalauncher เนี่ย กดดับเบิลคลิกเข้าไปติดตั้งธรรมดาเลย ใช่ อ่า Dayzsalauncher จะติดตั้งตามที่มันบอกก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะ ติดตั้งไว้ในไฟล์ dayz ก็แล้วกัน อืม ไหนวะ dayz โอเค กด next next อ่า อันนี้จะให้มันสร้างอ่า ไอคอนไว้ที่หน้าจอหรือไม่ อันนี้ให้ผมแนะนำว่าให้ติ๊กนะ ว่าเวลา จะเข้า ตัว Dayzsalauncher นี่จะได้ไม่ต้องไปค้นหา โอเค กด next install โอเค เสร็จเรียบร้อย จะได้ตัวนี้มานะ ตัวนี้ลบทิ้งไป โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเข้าเซิร์ฟนะ โอเค ขั้นตอนแรก ดับเบิลคลิกเข้าไป รอมันสักพัก ไม่รู้ว่าผมเปิด stream ไหมไหมโอเค ขึ้นมาแล้ว ง่ายๆ รอมันโหลดนะครับ แล้วก็นี่มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้มาเลย แล้วก็ สามารถที่จะ search หาชื่อ ชื่อเซิร์ฟที่เราต้องการที่จะค้นหาได้ หรือว่า map ที่ต้องการที่ที่เราต้องการที่จะเล่นนะครับ แล้วก็เวอร์ชันก็ สามารถเลือกได้ สามารถโชว์นั่นโชว์นี่ player on อะไรต่างๆ reset อะไรก็ได้ อันนี้ผมทีมไทยนะ T T H A I มันก็จะค้นหาเซิร์ฟไทยง่ายๆ แล้วก็เราก็ดู ถ้าเราอยากเล่นเซิร์ฟไหน ผมลองอันนี้ โอ้โห ping เท่าไหร่เนี่ย ลองสักเซิร์ฟนะ โอเค เซิร์ฟนี้แล้วกัน กดตรงนี้แล้วกด play กด play ได้เลย หรือว่าเราจะโหลด mod ก่อน ส่วนผมจะโหลด mod ก่อน กดโหลดแล้วก็กดโอเคไป รอสักพักนะครับ รอให้มันแบบโหลด mod โหลดอะไรเสร็จเรียบร้อย เราถึงจะเข้าเกมได้ ตัวนี้มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะสามารถโหลด mod ให้อัตโนมัติ ถ้าเป็นตัวเกมว่า DayZ เนี่ย เราจะไม่สามารถโหลด mod อย่างนี้ได้นะ เราต้องไปหาแบบในอะไรเวิร์กช็อปอะไรสักอย่างเนี่ย แต่มันยุ่งยาก ผมแนะนำว่าให้ใช้อ่า Dayzsalauncher เนี่ยจะดีกว่า อันนี้ไม่รู้ว่าเสร็จยังไง ลองไปใหม่ โอเค สมมุติว่าผมโหลดเสร็จแล้วนะ ผมกดอ่ากดตัวนี้ แล้วก็กด play ได้เลย เนี่ยเซิร์ฟมันจะขึ้นมาเอง รอ แค่นี้ง่ายๆ easy easy วิธีการเข้าเซิร์ฟ วิธีการโหลดอ่า Dayzsalauncher นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค อันนี้มันเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะสามารถเล่นได้จริงไหมกับ Dayzsalauncher ที่เราโหลดมาติดตั้ง รอสักครู่นะครับ เนี่ย โหลด สิบห้า วิ login loading อ่า in เก้าวิ แปดวิ อะไรก็ว่าไป โอเค รอมัน อันนี้ผมไม่ไม่รู้นะ ผมเข้าเซิร์ฟไหนมา กดมามั่วๆ DayZ นี้ผมไม่ได้จับมาสามเดือนละสามสามเดือนหรือเปล่า โอเค รอมันโหลด ช่วงนี้ติดสักคำนิดนึง คำดังเหลือเกินช่วงนี้ โอเค นี่ไง เห็นไหม เขาให้อะไรมาบ้าง มีอาหาร มีหินผลไม้ น้ำกระป๋อง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ